สวัสดีครับ ผมเซลชินนะครับ เป็นตัวแทนจากเต็นท์ NL Auto Car นะฮะ วันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่ด้วยกัน 5 คันนะครับ เริ่มจากคันแรกกันเลยนะครับ Isuzu D-Max สีฟ้าคันนี้เลยครับ เชิญชมได้เลยครับ
椿ハレルヤ Let me もう止めるだけ
เชิญพบกับรถคันต่อไปได้เลยครับ Toyota Vios สีดำปี 2017 ครับ เชิญครับ
つまらなそう。フロアの隅灰皿に落ち一変して見てる今この地点。忙しそうなのあたり
ก็มาพบกับคันต่อไปนะครับ Honda Civic สีขาวนะครับ ปี 2016 นะครับ เชิญชมได้เลยครับผม
生きるより情熱的より損得を気にして動けん。大人になれたら子供に戻れん。もう取り返しつかない人生。
ครับผมกับคันต่อไปครับ Vios สีขาวปี 2017 หน้า Minor Change เชิญชมครับผม
握るは分岐する道幸あれ。
Yeah, let me, let me, let me.
ครับผมก็มาพบกับคันสุดท้ายกันแล้วนะฮะกับ Mitsubishi Triton ปี 2019 เชิญชมได้เลยครับ
Let me, let me, let me. 遅かれ早かれ死ぬ仲間、その後の話持ってく墓場。
ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครต้องการอยากจะดูรถเพิ่มเติมนะครับ เรียนเชิญชมได้เลยครับที่ www.nlautocar.com นะครับ หรือว่าเข้ามาพบเราได้ที่ถนนอ่อนนุชนะครับระหว่างซอย 37 39 ครับ เราเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ 9 โมงถึง 2 ทุ่ม สวัสดีครับ
ままでいい遊ぼうぜな。いきなり別れる行き先、そして行き着く間もなく揉め事、色あせたフォト、本当のこと言わ。